สวัสดีครับ นี่คือกฎสิบกว่าข้อของการเล่นสงกรานต์
พบกับผมบอสซิลสยิวกิ้วผมมีรักให้คุณไม่น้อยแต่ผมก็รักคุณได้ไม่นาน
ข้อที่หนึ่งห้ามสาดน้ำคนกำลังจะไปทำงาน ข้อที่สองห้ามตบเด็กที่มาสาดน้ำนะ เพราะว่าเด็กมันไม่รู้เรื่อง
ผมไปสยามผมไปเจอคนสวย
ข้อที่สามถ้าจะให้ดีควรสวมชุดไทยไปเล่นน้ำเพราะว่ามันกำลังฮิตอยู่
คนเดียวเป็นโอกาสดีเชียวที่ผมจะเดินไปขอเบอร์สวัส
แต่อย่าแต่งชุดไทยไปกินเบอร์เกอร์นะ เพราะเดี๋ยวโดนชาวเน็ตจวกยับ
ดีครับคุณยังโสดได้ไหมผมอาจไม่รอไม่สวยเหมือนใครแต่ว่า
ข้อที่ห้าตอนปะแป้งห้ามลูบไล้เดี๋ยวผัวเขาต่อยเอา
ข้าวแล้วไปต่อที่ฟังกี้ถ้าจากที่นี่ไปต่อที่เซฟเฮาเพราะว่าคืนนี้ทำความรู้จักกันยาวๆอยู่ด้วยกันจนเช้าคุยกันให้ถึงใจ
ข้อที่หกถ้าจะถ่ายคลิปคนตีกัน ห้ามถ่ายแนวตั้ง มันดูไม่รู้เรื่อง เออ ถ่ายแนวนอนดิวะ